สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิมาชงชาเขียวปันเบิงเด้อบ่รู้ว่าสิแซ่บบ่หรือจั่งใดให้มาเบิ่งติดตามกันเบิ่งเด้อพี่น้อง เริ่มแรกเฮากะเปิดเครื่องทำกาแฟก่อนใช้ยี่ห้อเอสมาเปิดไล่น้ำพิมพ์ให้เรียบร้อยเด้อพี่น้องไล่น้ำปึ๊บเฮาก็เอาชาเขียวใส่เรียบร้อยแล้วก็เอาแก้วไปลงมื้อนี้เฮาสิใส่น้ำร้อนสักประมาณ120เอ้ย100 ml ก็ได้พี่น้อง100 ml นะเพราะว่ามันสิยังกำลังโอเค กันน้ำร้อนออกมาแป๊บนึงแล้วก็เนี่ยน้ำร้อนออกมาเป็นชาเขียวเฮาเห็นได้บ่สีเขียวสดเด้อพี่น้องนี่เป็นชาไทยเด้อพี่น้องเด้อชาเขียวของตามือ มันสิสีสวย อันมื้อนี้น้องใส่ประมาณ100 ml กันออกมาแล้วปุ๊บ เติมนมข้นจืดนะ30 ml แล้วก็ นม สดเมจิสัก30 ml ก็ได้พี่น้องอันนี้แต่ว่าเราใส่20 ml เด้อ แล้วเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็ใส่นมข้นหวาน ผู้ใดมักหวานหลายก็ใส่ละอันใส่หลายเด้อผู้ใดคันบ่มักหวานแล้วก็ใส่น้อยตามนั่นน่ะอันยุ่งวุ่นวายมากเลยไอ้ฝาปิดมันเกี่ยวมืออ่ะบีบไปเลยแต่ว่าบีบยากหน่อยจักหน่อยก็ผู้ซื้อๆมาใส่ก็ใส่อันในปลายใหญ่ๆนะพี่น้องเอาเฮาใส่สักประมาณ30 ml นะพี่น้องเอาใส่เข้าไปเพราะความหวานมักหวานแน่ก็ใส่หลายแหน่จักหน่อยเนาะมื้อนี้เฮาก็ส่งส่งส่งคนคนคุเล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 นี่แม่นหน้าตาสิประมาณนี้พี่น้องเป็นตากินตัวหอมหอมเด้นี่อันส่งไปก็หอมไปน้ำลายไหลพู้นเด้อพี่น้องนี่ คนคนคนให้มันเข้ากันเนาะเฮาก็ไปเตรียมน้ำแข็งเนาะเฮาก็ใส่น้ำแข็งมื้อนี้เฮาได้น้ำแข็งบดมาสิเอามาใส่กับชาเขียวเฮาเนาะ คนคนแหน่จักหน่อยเพราะว่าอันอยากให้
แก้วก็ต้อง
นมช่วงเมื่อกี้ไอ้ละลาย
ผู้ใหญ่เห็นหัวเห็นบริเวณ
อันนี้ก็นี่เฮาไปซื้อน้ำแข็งมาสิมาเตรียมถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหั้นล่ะก็เลยไปซื้อได้น้ำแข็งเป็นน้ำแข็งป่นมาซึ่งปกติอยู่เมื่อก่อนอยู่ร้านก็ใส่เป็นน้ำแข็งหลอดมันก็สิงาม เวลาใส่ไอ้นั่นไปก็ละนั่นละลาย อันนี้เป็นนมเด้อพี่น้องนมสดเฮาเอามาใส่ไอ้ ฟิชเชอร์เฮาอันเป็นแก้วใส่สำหรับไอ้ตีฟองนมเฮาพู้นน่ะพี่น้อง แล้วก็ต้องตีให้มันเย็นจริงๆก็คือมันถ้ามันเย็นนะมันสิขึ้นฟองแบบงามเลยแหละฟองขาวตั้งยอดเลยพี่น้อง อันนี้แต่ว่ามันก็บ่ค่อยเย็นปานใดเพราะว่าเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นเนาะแต่เฮาก็มาตีตีตีเฮาใส่เครื่องตีเอาคันตีมือก็บ่ไหวดอกเมื่อยเฒ่าแล้วนะอายุหลาย
กดเลย
อันน่ะเสร็จเรียบร้อยบัดเฮาก็มาเทนมไอ้เทชาเขียวใส่ ใส่แก้ว แก้วที่เฮาใส่ส่วนใหญ่ก็ใส่16 ml เด้อพี่น้อง16ออนซ์ นี่หน้าตาก็ประมาณแก้ว16ออนซ์ก็ประมาณเนี้ยพี่น้องนี่แก้วประมาณ16ออนซ์อยู่ร้านใส่16ออนซ์เพราะว่ามันกำลังพอเหมาะกับคนกินนะพี่น้องถ้าไปใส่แก้วใส่22ออนซ์มันก็สิบ่โอเคปานใดเพราะทางเฮาชงก็อยากให้มันเข้มข้นแหน่จักหน่อยเฮาก็เลยใส่ประมาณ16ออนซ์อันนี้เติมนมสดเข้าไปที่เฮาตีฟองนมแล้วมันอาจจะบ่เป็นฟองปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าก็อาจสิได้หน้าตามันก็สิ ประมาณนี้ล่ะพี่น้องแต่ว่าแซ่บนัวมันสิหอมๆแนะนำให้ใส่นมไอ้เมจิเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตีฟองนมสิขึ้นง่าย นี่เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ประมาณนี้ฝากกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ